สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดกบนะครับผม ช่วงนี้ก็ ลากกบต่อเนื่องนะครับผม <laughs> หลังจากใส่ รอบไปแล้วนะครับผมใส่รอบใส่แหยบไปแล้วมื้อนี้ลองมาใส่เบ็ดลองเบิ่ง มื้อนี้เราจะใส่สูตรปักหลักนะครับผม ผมว่าใส่รอบใส่แหยบดักกบนี่ผมว่ามันเอาเปรียบกบเกินไปนะครับผม <laughs> มันเอาเปรียบกบเกินไปแต่มันมีกบอยู่ละแวกสี่ห้าเมตรเนี่ยครับผมมันได้กินอาหารมันสิมาทันทีเลยเลยครับผม มันสิมาเข่าทันทีเลยถือว่า เขาเอาเปรียบเข้าเกินไปนะมื้อนี้ก็เลยว่า ต้องใส่สูตรนี่แหละครับผมปักเบ็ดนี่แหละ ยังได้ลุ้นกันครับผมยังบ่เอาเปรียบเขา <laughs> ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ ทำเลนี่เหมาะทำเลนี่เหมาะ ถ้าเป็นเขา หน้าดำสิกบสิหลายกว่านี้พี่น้องที่เต้นง่าย จนในคู่มือจะเป็นเขาหน้าวานเนาะ เขาหน้าวานก็ ต้องพยายามเฮ็ดล้านนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยน จังสิ กล้ามานั่ง มันบ่เฮ็ดล้านบางเทื่อเพิ่นบ่ บ่กล้าปานใด นะ ลองมึงครับ เอ้ยสวย นะ แบบนี้แหละมันจึงบ่เอาเปรียบกันพี่น้อง <laughs> ใส่เดือนน้ำตัวนี้ นี่ไม่เป็นการเอาเปรียบกบ <laughs> หลังตัวหลังเลย หลังต่อหลังเลย อ้าว นี่นะครับผม นี่มวยไผ่เอาเปรียบไผ่เลย วัดกันเลย <laughs> นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม เนี่ยผมบรรยากาศตอนเช้าจะพาพี่น้องไปเลาะ เบิ่งเบ็ดกบเฮานะครับผมว่าจะเป็นจังได ไปครับผมไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ โอ้พี่น้องหลังนี่หลุด หลุดนะพี่น้องมีห้อยกินอยู่ ห้อยกินอยู่แต่ว่าหลุด แรกก็หลุดแล้ว ส่วนหลังนี้บ่มีครับผมเงียบกริบ หนาวบ่กบบ่กินเบ็ด <laughs> นี่ก็เงียบครับ น้ำบกลงเร็วครับพี่น้อง กบบ่กินเบ็ดตัวนี่พี่น้อง มันก็เป็น แต่มีกบกินก็บ่ บ่กินนะพี่น้อง น้ำบกนี่เบิดพี่น้อง น้ำบกเร็ว มีกบกิน เริ่มหนาวกบบ่ค่อยกิน มันบ่มีกบ อ๋อมาแล้วพี่น้อง นี่ครับผม โอ้โหอยู่ให้หน้าเขา ไอ้ครับผมสวยสวยเลยตัวนี้ เออ ทำจังสี่นะไหม ผมเตรียมแรก เอา มันอาจจะเริ่มถอนนะพี่น้องอยู่หันอยู่เลาะตึงโน่นนะบ่ค่อยปานใด บ่ค่อยมีห้อยกบกินอันนี้ ลงมา ต่ำแหละพี่น้อง โอ้ยุง กบตัวอ้วนดีอยู่ครับ เอา อันนี้ก็ถือครับพี่น้อง ตัวปใหญ่ปะ ตัวไม่ใหญ่ปูเก็บปูไว้ก่อนพี่น้อง เก็บ เก็บปูไปนำคาได้ใส่เบ็ด ตัวบ่ใหญ่นะนี่ <laughs> เอา มันรอดออกได้ก็คือออกไปได้ <laughs> คือบ่เอา บ่ค่อยกินเบ็ดปานใดตัวนี้พี่น้องมัน เหยื่อเขายังยั่งอยู่นะ เออพี่น้อง กบบ่มีด้วยหรอ ก็ที่วางสั่นเลยครับผมยังคือเก่าอยู่ครับบ่มีแนวตวงเลย หลังนี้ถือนะครับผม อ้าว นี่ครับผม แถมสวยอยู่ครับ ถือบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง เฮ้ยมัน กินเบ็ดบ่ดีบ่หนาวบ่ บ่กินเบ็ดเอา เงียบเอาหลอบมาใส่เด้ <laughs> เอาเปรียบเนี่ยเอาเปรียบมันเนี่ย ยังพี่น้องได้ มาได้ได้กันลุยลุ่นไปกัน ไปลุ่นต่อครับ พี่น้องมีเสียงเบาทนูน้ำดิ ดื้อดึงดื้อดึงอยู่แถวใดวะเนี่ย ลมหนาวมาแล้ว กบก็ไม่กินเบ็ด <laughs> เออพี่น้อง เออบ่ค่อยกินปานใดนะเหยื่อ ยังอยู่คือเก่าอยู่ ลมวอยๆมาแล้ว หลังนี่ว่ามันบ่ถือพี่น้อง กบตัวนี้ เอ้าคือเป็นแนวนี้เอ้าปลาก็มี ปลาปืนเนี่ยนี่พี่น้องโอ้สิบืนลกสะนี่ นี่นี่ สิบืนจากให้หน้านี่เนาะ จะหาหลอบมาใส่ไว้หลอดนี่อยู่ เอ้า กบคือเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้า โอ้ <laughs> ทำท่าตัวนี้ แต้มที่สี่พี่น้อง <laughs> มันกบกะตัวบ่ใหญ่ปานใด เออ กบเฮา แปลกๆนะมื้อนี้กินก็บ่ดี เออมื้อนี้มันมันสิล่มๆแหน่มันบ่ค่อยกินเบ็ดคือ จั่งใด อ่า ไปพี่น้องต่อ น้ำไหล เป่งน้ำไว้พี่น้อง มองน้ำไหล หืม โอ้ถือกอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ากบตัวบ่ใหญ่นะเหมือน อดปอดเอ็ดเปียด <laughs> นี่ครับผมโอ้ ว่ากบเขียด <laughs> ถ้ามัน บ่รอดถุงก็สิเอา เอาไปปล่อยไว้เลาะสระอยู่บ้านพี่น้อง เห็นมันแพร่พันธุ์อยู่ใกล้ๆเฮา คันรอดก็เห็นไป รอดถุงก็ไปเลย ครับผมส่วนใหญ่มันจะบ่มีแนวมากินเลยพี่น้อง มันจะเป็นประมาณ <laughs> ที่รอมาหมุน เออ เขากำลัง จังหน่อยก็ พอเกี่ยวกันแล้วพี่น้องเขา ตามตรงไห้ตรงหน้าคน เอาพี่น้อง เบิ่งครับผม มื้อนี้คือมีแต่ตัวน้อยๆวะ นี่นี่ ตัวนี้ก็ตัวน้อย เออว่ะพี่น้อง แต่ตัวน้อยๆวะ นี่ ตัวบ่ใหญ่นะครับมื้อนี้ แปลกแต่จริงนะพี่น้องแต่มื้อนี้มีแต่ มีแต่รุ่นน้อยอะ แต่ว่าถามว่ารุ่นน้อยนี่แซ่บกระดูกมันกระดูกมันพลอย คันบ่รอดออกก็ <laughs> นี่นะคันรอดออกก็ไปซะลูก จริงมันก็พอได้อยู่เด้พี่น้องแต่ว่าตัวบ่ใหญ่เหมือน ตัวไข่ๆอยู่สองตัว หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้ว ก็เอาเงียบกิ๊บเลย <laughs> น้ำซึมเข้ามา เอา นี่แหละครับผม ต้องให้ตรงหน้าใส่เบ็ดหาอยู่หากินนะครับพี่น้องไปสรุปผลงานกันครับ นี่คือผลงานของนะครับพี่น้อง กบ อันนี้เขียด <laughs> กบเป็นกบสามตัวอยู่พี่น้อง เป็นเขียดอีกสามเนี่ยหกตัวนะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็พอได้ปนอยู่พี่น้องโตบ่ใหญ่นะมื้อนี้ นี่แหละครับผม การหาอยู่หากินนะครับผม หมาแหน่บ่หมาแหน่นะครับผมก็มื้อนี้ก็ กบโตบ่ใหญ่ <laughs> หรือว่าเป็นเพราะมันหนาวกับบ่จักพี่น้องมันเย็น อากาศร่มๆครับ แต่ว่าก็ ก็ถือว่าหาอยู่หากินนี่มันก็สิ มือแล้วแต่มือนะครับผมมันก็สิบ่ได้คู่มือดอกมื้อนี้ก็ถือว่า เฮาได้กับข้าวกับปลาอยู่ครับผม เป็นวิธีแบบบ้านๆเฮาก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ